สวัสดีค่ะเด็กๆในคลิปที่5วิชาภาษาไทยวันนี้เราจะเรียนกันทั้งหมด3หน้าค่ะหน้าที่6 7และ8ข้อที่2หาคำที่มีสระเดียวกับคำที่กำหนดให้มือสระอะไรคะนักเรียนสระอือใช่ไหมเอ้ยเมื่อเราได้สระแล้วเรามาเขียนคำกันค่ะครูดได้คำว่าถือ คืนสื่อและสืบค่ะนักเรียนลองคิดคำอื่นที่ไม่เหมือนคำของครูนะคะว่านักเรียนได้คำใดบ้างคำต่อไปคำว่าแกะสระอะไรคะนักเรียนสระแอะใช่มยไหมเอ่ยครูยกตัวอย่างคำว่าแปะนักเรียนลองคิดเองอีกสามคำที่เหลือแล้วเติมลงไปในช่องว่างได้เลยค่ะคำต่อมาคำว่าโปะ สระอะไรคะนักเรียนสระโอใช่ไหมเอ่ยครูยกตัวอย่างคำว่าโตเหลืออีกสามช่องนักเรียนคนเก่งช่วยกันคิดอีกสามคำแล้วเติมลงไปในช่องว่างได้เลยค่ะคำต,ต่อมาคำว่าเคาะสระอะไรเอ่ยสระเออใช่ไหมคะสระอครูยกตัวอย่างให้ว่าเกาะ อีก3มคำที่เหลืออยากให้นักเรียนช่วยกันคิดแล้วเติมลงไปในช่องว่างได้เลยค่ะและคำสุดท้ายคำว่าเป่าเป่านี้สระอะไรนะสระเอาใช่ไหมเอ่ยสระเอาครูยกตัวอย่างคำว่าเฝ้านอกจากเฝ้าแล้วมีคำอื่นอีกมากมายอยากให้นักเรียนช่วยกันคิดแล้วเติมลงไปใน3ามคำที่เหลือได้เลยค่ะ ข้อที่3เติมรูปบรรยุกในคำต่อไปนี้ให้ถูกต้องและมีความหมายแล้วคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดข้อนี้ครูไม่มีตัวอย่างให้ดูแต่คุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะคำที่1คําคำว่าติติีคำที่สองสายรับจิว๋วคำที่3กลุ่มหนึ่งคำที่4ีนะจ๊ะคำที่5ใช่ค่ะคำที่6กถกเอ้ย ข้อที่4เขียนคําให้ถูกต้องตามคําอ่านคําแรกคําอ่านอ่านว่าบัณฑิตคํานี้คุณครูเอามาจากไหนหน้านักเรียนเปิดภาษาพาทีหน้าที่14เลยค่ะหน้าที่14พูดถึงพยัญชนะทอหรือทอมนโทชุดที่1ทอออกเสียงดอเช่นบัณฑิต ขึ้นมนดบเสียงกระทบกลองบันดอกบันดุเหลืองอ่อนเหมาะเสียงไพเราะออกเสียงดอชุดที่สองทอออกเสียงทอเช่นมนโทและมนทนทอเล่นกลออกเสียงทอมนทากุนทีหม้อทันทะสถานและจันทาน เมื่อเราดูพยัญชนะทอที่ออกเสียงดอและออกเสียงทอในหน้า14กันไปแล้วกลับมาดูแบบฝึกขัดหน้า7คําคำที่สองต่อจากคำว่าบัณฑิตคือคำว่ามนโทคำที่สม,มนดบคำที่4จันทานคำที่5มารยาทคำที่6 สมัครใจคำที่7ทัศนะคำที่8พทุเจริตคำที่9ปฏิบัติการคำที่10ทันทสถานนักเรียนได้ฟังคำที่คุณครูอ่านไปแล้วมีคำใดบ้างที่อยู่ในหน้า14ที่เป็นพยัญชนะทอออกเสียงดอและพยัญชนะทอออกเสียงทอ คำแรกคือคำว่าบัณฑิตคุณครูยกตัวอย่างไปแล้วคำถัดไปเห็นไหมคะหาเจอไหมเอ่ยคำว่ามอนโทเจออีกไหมคะคำต่อไปคำว่ามณนโดบเห็นไหมเอ่ยครูขีดเส้นสีเขียวไว้ให้นักเรียนดูแล้วคำต่อไปคำว่าจันทานเห็นแล้วเห็นไหมคะคำสุดท้ายเลยอีกคำหนึ่ง คำยาวยาวๆืูคำสุดท้ายของหน้าที่เจ็ดคำว่าทันทสถานเส้นสีเขียวๆที่ครูขีดไว้คือคำที่เราสามารถนำมาเติมเขียนคำที่ถูกต้องลงไปได้เลยส่วนอีกห้าคำที่เหลืออยากให้นักเรียนช่วยกันค้นคว้าหาและเติมคำลงไปนะคะเดินทางมาถึงหน้าสุดท้ายของบทที่หนึงแล้วค่ะหน้าที่แปดคสั่งสั่งว่าคัดลายมือ คัดบทร้อยกรองด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดและฝึกอ่านบทร้อยกรองทำกิจการใดร่วมใจร่วมแรงบอกกันแจ่มแจ้งไม่มีสงสัยพร้อมเพรียงช่วยกันมุ่งมั่นทำไปงานสำเร็จได้เพราะใจสามัคคี เป็นอย่างไรกันบ้างคะบทที่1ปฏิบัติการสายลับจิว๋วมีแบบฝึกหัดทั้งหมด8หน้าเราเดินทางมาถึงหน้าสุดท้ายเป็นบทร้อยกรองที่นักเรียนสามารถฝึกทั้งการคัดลายมือและฝึกอ่านเมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วฝึกอ่านให้ผู้ปกครองฟังนะคะจะได้จดจำไว้แม่นๆ่นสำหรับคลิปที่5คลิปสุดท้ายนี้ ขูขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ